โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Story นะครับ วันนี้ก็จะมาสปอยมังงะเรื่อง Promise Neverland หรือว่าสัญญา Neverland นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาค สาม นะครับ ที่มีชื่อภาคว่า Area เอ ศูนย์ แปด หกสาม Goldie Pond สองทับสอง ปฐมบทก่อนเปิดสงคราม อันนี้ก็จะเป็นชื่อภาคที่ ARK ตั้งขึ้นมาเองนะครับผมเอ่อก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังรออยู่ก็ ARK ก็ขอโทษด้วยนะครับ ซึ่ง ARK ตอนนี้ ARK มีธุรกิจนะครับผมซึ่ง ARK ขายของใน Shopee ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนที่อยากสนับสนุนหรือว่า support ช่อง ARK Story ก็สามารถซื้อสินค้าที่ ARK ลงขายได้นะครับใน Shopee นะ ซึ่งสินค้านั้นก็จะมีพวกเครื่องนอนหรือว่า อะไรต่างๆนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยครับ
ผม
หลังจากที่เอมม่าแล้วก็ลูคัสนะครับได้เข้ามายังห้องลับใต้ดินที่หญิงสาวปริศนาได้ทิ้งเอาไว้ให้นะครับผมและสถานที่แห่งนี้ก็คือ Golden Pond นะครับหรือก็คือเป็นทะเลสาบที่เปล่งแสงราวกับทองคำแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภาพเหตุการณ์ต่างๆนะครับยังสถานที่ต่างๆนะครับก็จะมีพวกเด็กๆนะครับผมก็ช่วยกันปลูกผักน้องฟิลนะครับผมก็กำลังรอพวกเอมม่านะครับอยู่เฮานะครับผมผมเป็นกำลังใจให้น้องฟิล นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมชื่นชอบมากเลยครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมาม้านะครับผมซึ่ง เราดู ดูจากภาพหมาม้าแล้วก็ไม่ใช่หมาม้าอิซาเบลล่านะครับซึ่งเป็นหมาม้าคนอื่นแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ อ่าเป็นตายร้ายดีของมาม่าเลยนะครับผมแล้วก็เลแล้วก็พี่ชายกำลังหาทางเข้า Goldy Pond อยู่นะครับ หลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนนะครับก็ได้เข้ามายังบ้านหลังเล็กๆที่อยู่กลางทะเลสาบนะครับปรากฏว่าในนี้มีลิฟต์กับโทรศัพท์แต่ทว่าลิฟต์นั้นไม่สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็เสียงโทรศัพท์ก็ได้เริ่มดังขึ้น เอมม่านะครับผมก็ได้รับโทรศัพท์ด้วยความประหลาดใจโดยที่มีลูคัสนะครับแนบหูฟังอยู่ข้างๆคนในสายนั้นก็คือคุณวิลเลียมมิลวานั่นเองและสายที่กำลังคุยกับพวกเขาอยู่นั้นเป็นเพียงแค่เสียงที่บันทึกเอาไว้เท่านั้นและยังบอกอีกว่าลิฟต์ที่อยู่ตรงหน้านั้นเป็นเส้นทางไปสู่โลกมนุษย์แต่ทว่าตอนนี้นั้นลิฟต์นั้นไม่สามารถใช้งานได้แล้วและที่แห่งนี้ก็ไม่ปลอดภัยอีกแล้วและที่จริงแล้วสถานที่แห่งนี้นะครับผมคุณวิลเลียมมิลวานั้นได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์ได้อยู่อย่างปลอดภัยแต่ทว่าเขาโดนใครบางคนหักหลังและเขายังบอกอีกว่าชื่อจริงของเขานั้นก็คือคุณฮาเมราทรีแล้วเป็นลูกหลานของตระกูลที่ทำสัญญาเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้วและยังเป็นหัวหน้าตระกูลรุ่นที่ สามสิบห้าและมีหน้าที่ดูแลสัญญาระหว่างสองโลกให้ปลองดองกันซึ่งคุณฮาเมลนั้นทนไม่ได้กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเผ่าพันธุ์มนุษย์จึงจะหาวิธีช่วยโดยการแทรกรหัสมอญลงไปในหนังสือและส่งไปยังฟาร์มต่างๆโดยใช้นามแฝงว่าคุณวิลเลียมมินวาและยังบอกอีกว่าตอนที่เธอได้ฟังเสียงของฉันฉันอาจจะตายไปแล้วและลิฟต์นั้นไม่ใช่เส้นทางเดียวและยังมีเส้นทางอื่นเช่น Greatfield House จี เอฟ Golibel จี บี แกลนวัลเล่ จี วี และ Goodwill Ridge หรือก็คือสี่ฟาร์มที่ดีที่สุดนั่นเอง พวกเอมม่าก็ตกใจกับสิ่งที่คุณฮาเมลได้บอกนะครับผม เพราะว่าทางออกที่ไปยังโลกมนุษย์ก็อยู่ที่ที่เขาจากมาครับ คุณราเมลยังบอกอีกว่า หากพวกเด็กๆมาที่ลิฟต์ได้สำเร็จ เขาก็จะส่งคนไปช่วย แต่ถ้านั้นไม่ใช่ความต้องการของเอมม่า ก็สามารถทำลายสัญญานี้ซะ โดยการลุกขึ้นต่อกรกับพวกปีศาจ โดยทั้งสองโลกก็จะกลับมาเป็นเหมือนเมื่อก่อน ไม่ฆ่าก็จะถูกฆ่า แต่ถ้าสองวิธีนั้นยังมองไม่เห็นอนาคตที่พวกเธอต้องการ ขอให้จงมองหากำแพงทั้งเจ็ด เอมม่าก็คิดอยู่ในใจนะครับว่ากำแพงทั้งเจ็ดเหมือนกับที่มูซิก้าเคยเคยบอกกับตนไว้นะครับ ตอนที่อยู่ในป่านะครับ เลยดูเหมือนว่านะครับ คุณฮาเมลนะครับจะเป็นห่วงพวกเด็กๆบ้างแล้วนะครับ แล้วก็อวยพรให้พวกเด็กๆโชคดี แล้วก็ทำมันให้สำเร็จนะครับ ไม่ว่าเอมม่าจะเลือกวิธีไหนก็ตาม ทั้งคู่นะครับผมก็รู้สึกมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นที่จะเดินต่อไปครับ เอมม่าก็เริ่มสงสัยว่าทำไมเส้นทางไปยังโลกมนุษย์ ถึงได้อยู่ที่ที่พวกเขาจากมา และในระหว่างนั้น เอมม่าก็ได้นึกอะไรบางอย่างออก ซึ่งเป็นเรื่องราวในหนังสือการประจญภัยของฮูโก้ ก็คือหนังสือที่พวกเขาใช้แล้วก็ออกมาจากป่านั้นได้นะครับผม ซึ่งมีตอนหนึ่ง ซึ่งฮูโก้นั้นมีสัตว์เลี้ยงคู่ใจนะครับที่ชื่อว่ามาวิน แล้วก็เจ้ามาวินเนี่ยครับชอบไปหลบซ่อนอยู่ในลิ้นชัก เอมม่าก็รู้ได้ทันทีเลยว่าจะต้องมีอะไรบางอย่างนะครับผมที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักใต้โทรศัพท์แห่งนี้ ปรากฏว่าในลิ้นชักนั้นว่างเปล่า แต่พวกเขานั้นนะครับก็คิดว่ามันคงจะถูกซ่อนไว้ จนสุดท้ายนะครับผมก็สามารถหาจนเจอ สิ่งที่เขาเจอนั้นก็คือฝาปากกา เขาได้นำปากกาและก็ฝาปากกามาประกบกัน และดูเหมือนว่าจะมีข้อมูลที่อยู่ในนี้รวมไปถึงการอธิบายระหว่างข้ามไปอีกโลกหนึ่ง และวิธีการติดต่อพรรคพวก รวมไปถึงความรู้ต่างๆเกี่ยวกับโลกแห่งนี้ เอ็มมาก็ได้ค้นหาความหมายของกำแพงทั้งเจ็ดทันที จากนั้นนะครับก็มีข้อมูลเกี่ยวกับโรงเพาะพันธุ์แลมต้าเจ็ดสองหนึ่งสี่ ตัวสัญลักษณ์ด้านล่างนะครับมีชื่อเรียกว่าแลมต้านะครับผมก็จะเรียกตามตัวเลยนะ ซึ่งอยู่ที่เขตตะวันตก แต่เอ็มมานะครับผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก ได้แต่คิดว่าแลมต้าเจ็ดสองหนึ่งสี่เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แผนแรกของพวกเขานั่นก็คือทำลายสถานที่แห่งนี้และออกไปจากที่นี่ จากนั้นนะครับผมก็เหมือนจะย้อนอดีตนิดนึงนะครับผม ในสมัยก่อนนะครับตอนที่ลูคัสเข้ามาใหม่ๆ แล้วก็เริ่มมีเด็กเข้ามานะครับ ลูคัสก็จะอธิบายเกี่ยวกับโลกมนุษย์แล้วก็หมู่บ้าน ซึ่งมีสถานที่ที่พวกมนุษย์อาศัยอยู่ได้โดยไม่มีปีศาจนะครับ แต่นั่นนะครับผมก็เป็นเรื่องโกหก แล้วก็สมาชิกทุกคนนะครับผมก็ได้รู้ความจริงว่าไม่มีสถานที่แห่งนั้น แต่ว่าพวกเขานะครับก็ยังรักแล้วก็เชื่อใจลูคัสต่อไปครับ จากนั้นนะครับผมเอมม่าก็ได้ถามถึงสมาชิกอีกคนที่เฝ้าอยู่หน้าประตูนะครับไวโอเลตนะครับผมก็ได้เล่าให้ฟังว่าเขานั้นเป็นคนดี และเขานั้นพูดได้เพียงแค่ตัวเลขซ้ำไปซ้ำมาเท่านั้น สองสองหนึ่งเก้าสี่ สองสองหนึ่งเก้าสี่ แต่พวกเขานะครับก็ไม่ได้รู้ความหมายของตัวเลขพวกนี้เลย สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าตัวเลขนี้คืออะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ มันก็คือตัวเลขบนคอของนอร์แมนนะครับ ซึ่ง มันจะเกี่ยวอะไรกับนอร์แมนหรือเปล่าครับย้อนอดีตมานิดนึงนะครับผมดูเหมือนว่าคุณฮาเมลนะครับผมจะมีน้องชายที่ชื่อปีเตอร์เขานั้นได้ติดตามพี่ชายไปทุกที่และได้เห็นทุกสิ่งที่พี่ชายทำคือการที่จะทำลายสัญญาและช่วยเหลือพวกเด็กๆและยังสร้างที่อยู่ขนาดใหญ่ไว้สำหรับมนุษย์อาศัยหรือก็คือโกลดี้พอนสมัยก่อนนะครับ เขาจึงหักหลังพี่ชายของเขาและขึ้นมาเป็นหัวหน้าตระกูลรุ่นที่สามสิบหกปีแอร์ราทรีจากนั้นเขาก็ได้มาคุยอะไรบางอย่างกับลอร์ดบายอนนะครับแล้วก็ฉากก็ตัดไปครับย้อนกลับมาที่พวกเอมม่านะครับผมชายคนนี้นะครับมีชื่อว่าอดัมเอมม่าก็สงสัยในตัวเขาเพราะว่าไม่ทราบแหล่งที่มาและสัญลักษณ์บนตัวเลขของเขาซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนแต่เอมม่าคิดว่าเขาน่าจะเกี่ยวพันอะไรกับโรงเพาะพันธุ์แบบใหม่และตัวเลขที่เขาเอ่ยออกมานั้นสองสองหนึ่งเก้าสี่มันคือตัวเลขบนคอของนอร์แมน ฉากต่อไปนี้ซึ้งมากเลยนะครับผมใครซึ่งกำลังรออยู่ก็เตรียมตัวนะครับซึ่งผมอ่านที่แรกผมก็น้ำตาซึมนะครับ ย้อนอดีตไปตอนที่อยู่เกรทฟิลด์เฮาส์หลังจากที่โนแมนนะครับผมก็ได้ถูกส่งออกไปนอกเฮาส์ ปีเตอร์ราทรีก็ได้มารับตัวนอร์แมนไปซึ่งเขานั้นได้พานอร์แมนมายังสถานที่แห่งหนึ่งที่เหมือนกับเฮาส์แล้วก็ยังมีเด็กคนอื่นๆอีกด้วยนะครับเขานั้นนะครับได้นำตัวนอร์แมนมาให้ด็อกเตอร์ทดสอบอะไรบางอย่างซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับก็มีการทำข้อสอบเหมือนกับที่เฮาส์แต่คำถามนั้นนะครับก็จะยากกว่าเฮาส์แต่ว่านอร์แมนนะครับก็สามารถทำได้เต็มตลอดในระหว่างที่อาศัยอยู่ที่นี่เขาได้สังเกตสิ่งรอบข้างโดยสถานที่แห่งนี้นะครับผมไม่มีหน้าต่างไม่มีรูระบายอากาศและยังมีเครื่องส่งสัญญาณ แต่นอร์แมนนะครับผมก็คิดอยู่ในใจว่าเขาจะต้องออกไปจากที่นี่แลมต้าเจ็ดสองหนึ่งสี่ศูนย์เพื่อไปหาพวกเพื่อนๆแล้วก็น้องๆของเขาให้ได้อดัมนะครับผมก็เขาเคยอยู่ที่แลมต้าเจ็ดสองหนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็เคยเห็นนอร์แมนจึงจำตัวเลขที่คอนอร์แมนได้จึงพูดได้สองสองหนึ่งสี่เก้าเอมม่าและพวกเพื่อนๆนะครับผมก็ได้มาฝึกยิงปืนแล้วก็ยังบอกอีกว่าให้ระวังปีศาจที่ชื่อเลวิทไว้ให้มากๆเพราะมันมีความแข็งแกร่งและเคยจัดการกับกลุ่มเพื่อนของลูคัสได้อย่างโหดเหี้ยมแล้วก็มันยังชอบช่วยเหลือผู้ที่แข็งแกร่งไว้และฆ่าคนที่อ่อนแอทิ้งเพื่อที่จะให้คนคนนั้นโกรธแค้นแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นเพื่อมาล้างแค้นกับตนเพราะมันอยากสู้กับคนที่แข็งแกร่งทุกคนนะครับผมก็ได้ทานข้าวเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับพรุ่งนี้ก็คือว่า กำหนดการที่จะออกล่าก็คือพรุ่งนี้นะครับผม เอมมาก็ได้นำอาหารมาให้ทีโอแล้วก็ปลอบใจทีโอนะครับผมจากนั้นนะครับทีโอก็เล่าให้เอมมาฟังว่าเมื่อวานไวโอเลตนะครับได้มาขอโทษทีโอเรื่องที่ไม่สามารถปกป้องเขาได้จากนั้นนะครับเอมมาก็ได้บอกเกี่ยวกับแผนการที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้และจะเป็นการโต้กลับของมนุษยชาติจากนั้นเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในระหว่างที่พวกเขากำลังรับประทานอาหารเสียงเพลงก็ได้เริ่มดังขึ้น ทุกคนนะครับตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆนะครับเพราะปกติแล้วนะครับการออกล่าจะออกล่าทุกสามวันต่อครั้งพอนี้มันเร็วเกินไปจากนั้นความโกลาหลก็ได้เริ่มขึ้นในระหว่างที่ทุกคนนะครับกำลังแตกตื่นกับเสียงเพลงนั้นโอลิเวอร์รู้สึกว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างจึงพูดปลุกใจทุกคนอิสรภาพของเรามาเร็วขึ้นหนึ่งวันมันฟังดูยอดเยี่ยมเลยนะจากนั้นทุกคนก็ได้มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นแล้วก็แยกย้ายกันไปวางแผนนะครับ ย้อนเวลามานะครับ พวกปีศาจได้มารับประทานอาหารหลังออกล่าเสร็จ จากนั้นปีศาจก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องลอร์ดบายอน สามารถจับผู้หลบหนีจาก จี เอฟ Farm Granfield House หรือก็คือเอมม่านะครับผม แล้วก็ยังมีผู้หลบหนีอีกสองคน และมีอีกคนเป็นผู้ใหญ่ และสายข่าวนั้นยังรายงานอีกว่าเพศหญิงนั้นเป็นระดับคุณภาพชั้นเลิศ ซึ่งพวกปีศาจที่อยู่ที่นี่ก็ไม่เคยลิ้มรสอาหารที่เป็นคุณภาพชั้นเลิศเลย แสดงว่าพวกกลุ่มของพี่ชายก็ไม่ใช่คุณภาพชั้นเลิศนะครับ เพราะว่าพวกปีศาจมันบอกว่าไม่เคยได้กินคุณภาพชั้นเลิศเลย ขนาดพวกนี้เป็นชนชั้นสูงนะครับ ซึ่งคุณภาพชั้นเลิศก็น่าจะให้แค่ราชาหรือว่าพวก เชื้อราชวงศ์นะครับได้กินนะ นั่นจึงเป็นเหตุให้พวกปีศาจรีบออกล่าเพราะต้องการตัวเอมมาปีศาจที่มานะครับจะมีตัวหลักๆอยู่ห้าตัวนะครับ ซึ่งจะมีบางตัวที่พาลูกน้องมาด้วยนะครับผม จากด้านขวา เลวิส บายอน โนอัส โนมา แล้วก็ลูเซ แผนการของพวกเด็กๆมีอยู่ว่า ขั้นแรกให้พวกเด็กๆบางส่วนไปซ่อน จากนั้นแยกพวกปีศาจออกเป็นสี่กลุ่ม เอมมา โอลิเวอร์ จะเป็นคนถ่วงเวลาเลวิสเอง และในระหว่างนั้น ให้ทุกคนนะครับรีบจัดการปีศาจคนอื่นๆภายใน สิบห้า นาที แล้วมารวมตัวกันเพื่อกำจัดเลวิส เพราะว่าเขาคิดว่าปีศาจตนอื่นๆนะครับไม่แข็งแกร่งเท่าเลวิสนะครับ เลวิสแข็งแกร่งที่สุดถ้าสู้ตัวต่อตัวหรือว่าสู้จำนวนคนน้อยๆเนี่ยไม่สามารถหรือว่าไม่มีทางที่จะสู้เลวิสได้เลยนะครับผม จิลเลียนแล้วก็นิเกิลได้ล่อลูเซ่แล้วก็ลูกน้องมันออกมา ซึ่งดูเหมือนว่าเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้ว พี่ของจิลเลียนนะครับผมก็ได้ถูกปีศาจนะครับตนนี้ฆ่าตาย ดังนั้นเขาจึงมีความแค้นส่วนตัว เขานั้นได้กระหน่ำยิงปืนไปที่พวกปีศาจ แต่ทว่าพวกปีศาจนั้นก็สามารถฟื้นฟูได้ทันที หากไม่โดนดวงตาของมันซึ่งเป็นจุดตาย แต่ดวงตานั้นนะครับผมถูกป้องกันด้วยหน้ากากที่มีความแข็งแกร่ง ย้อนอดีตมานิดนึงนะครับ ลูคัสก็ได้สอนวิธีกำจัดปีศาจตนนี้นะครับ โดยขั้นแรกให้กำจัดลูกน้องของมันก่อน เพราะว่าหน้ากากที่ลูเซ่ใส่นะครับผมมีการป้องกันอย่างแน่นหนา เพราะปืนธรรมดาไม่สามารถเจาะเข้า และเมื่อลูกน้องตาย ลูเซ่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ในบรรดาปีศาจชนชั้นสูง ลูเซ่จะอ่อนแอที่สุด ทั้งสองนะครับผมก็ได้รีบไปสมทบกับคนอื่นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซันดี้แล้วก็โซเนียได้สู้กับโนอัลฟแล้วก็โนมา ปีศาจทั้งสองนะครับมีความเร็วแล้วก็ความเก่งกาจในการใช้อาวุธ แถมยังค่อนข้างระวังตัวให้ซึ่งกันและกันอีกด้วยครับ แล้วปืนธรรมดานะครับผมไม่สามารถทำอะไรหน้ากากของพวกมันได้อยู่แล้ว แต่ว่าก็ยังมีโอกาส ลูคานะครับผมเขาก็ได้คิดค้นกระสุนพิเศษที่มีแค่ห้านัด แล้วก็ปืนไรเฟิลอีกสองนัด ทั้งหมดเป็นเจ็ดนัด ที่จะสามารถเจาะผ่านหน้ากากพวกปีศาจนั้นได้ ในขั้นแรกรอให้พวกปีศาจเข้าไปใกล้กับดัก หลังจากนั้นกับดักก็ได้เริ่มทำงาน แล้วรอพวกมันไปยังจุดอับ และทั้งสองคนก็ได้ยิงปืนไปที่ใบหน้าของพวกปีศาจ หน้ากากทั้งสองก็ได้แตกลง แต่ทว่าโซเนียนะครับผมถูกปีศาจจับไปได้ และในขณะที่เขากำลังจะโดนฆ่า พอลล่านะครับก็ได้ใช้ปืนไรเฟิลนะครับยิงไปที่ตาของพวกปีศาจทำให้โนมานั้นตายในทันที โนอัสก็ได้ส่งเสียงกรีดร้องด้วยความโกรธ พวกเด็กๆก็ได้ชะงักไปสักครู่เพราะไม่คิดว่าพวกปีศาจจะมีอารมณ์หรือมีความรู้สึกที่เห็นพี่น้องตัวเองตาย แต่ว่าจากนั้นพวกปีศาจก็ได้เริ่มกินกันเองทำให้ความเร็วได้เพิ่มขึ้น จนรู้ตำแหน่งของสไนเปอร์และได้โต้กลับด้วยการขว้างหอกไป และในระหว่างที่โซเนียกำลังสนใจเพื่อนๆอยู่ โดอัสก็ได้มาอยู่ข้างหลังตนแล้ว ตัดฉากมาที่ฝั่งของจิลเลียนและก็นิเกิลด้วยนะครับ เขาทั้งสองคนนั้นกำลังจะไปสมทบกับเพื่อนๆ และดูเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างกำลังมา ตัดฉากมาที่ฝั่งของเอมม่านะครับผม ก็ได้มาเผชิญหน้ากับเลวิส และเพื่อที่จะถ่วงเวลาเลวิสนั้น เอมม่าก็ได้บอกกับเลวิสว่าลูคัสนั้นยังมีชีวิตอยู่ และชวนเลวิสนั้นเล่นเกมอะไรบางอย่าง ตัดมาที่ฝั่งนะครับ ลอร์ดบายอนปรากฏตัวขึ้น นิเกิลเขาได้เกิดความสงสัยว่าลอร์ดบายอนน่ากำลังจะต่อสู้อยู่กับแชงและก็เปเป้ และก็ยังคิดอีกว่าแชงนั้นเป็นคนเก่งระดับต้นๆของกลุ่ม และยังเสียสละเพื่อเพื่อนอยู่หลายครั้ง แต่ครั้งนี้แชงจะตายจริงๆเหรอ มองอีกมุมหนึ่งนะครับ เพราะว่าลอร์ดบายอนเขาพาลูกน้องมาด้วย หรือว่าแชงและก็เปเป้กำลังสู้อยู่กับลูกน้องของลอร์ดบายอน เขาจึงได้คิดแผนการอะไรบางอย่าง คืออย่างแรกจะต้องรู้ว่าแชงและก็เปเป้ยังมีชีวิตอยู่ เขาจึงจะล่อบายอนเอาไว้ โดยให้จิลเลียนไปตามหาแชงแล้วก็เปเป้ ทั้งสองคนนะครับผมก็ได้แยกกันนะครับ แต่ทว่าจิลเลียนนั้นเขาไม่ทำตามแผน เขาได้เป่านกหวีดบอกตำแหน่งของตัวเองให้ลอร์ดบายอนรู้ อันนี้ก็ประมาณว่าตอนแรกนะครับผมก็คือ นิเกิลนะครับผมเขาก็จะเป็นคนถ่วงเวลาลอร์ดบายอนไว้คนเดียวเอง แล้วให้จิลเลียนนะครับผมไปหาแชงแล้วก็เปเป้ แต่ว่านะครับผมเอ่อจิลเลียนนะครับเขาคิดว่าถ้าปล่อยให้นิเกิลอยู่คนเดียวเขาอาจจะโดนฆ่าตายนะครับ เพื่อไม่ให้เขาโดนฆ่าตาย เขาจึงจะเป็นคนเสียสละเองนะครับ จากนั้นลอร์ดบายอนก็รีบพุ่งด้วยความเร็วไปฟันที่เธอทันที แต่เขานั้นก็สามารถหลบได้ จากนั้นนิเกิลก็รีบลงมาช่วยทันที ลอร์ดบายอนนะครับผมเขาเป็นปีศาจที่ฉลาดมากๆ เพราะเขารู้ได้ทันทีเลยว่าลูเซ่ตายแล้ว ลูเซ่ก็คือปีศาจที่มีลูกน้องสองตัวที่โดนอ่าสองคนนั้นฆ่าตายไปแล้วนะครับ และยังรู้อีกว่าพวกเด็กๆนะครับผมคงจะมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ และคอยสอนเรื่องราวต่างๆให้ฟัง นั่นก็คือลูคัสนะครับ แต่ว่าบายอนนะครับเขาไม่รู้ว่าใครนะครับ จากนั้นทั้งสองคนนะครับผมก็รีบวิ่งหนี แต่ทว่าบายอนได้พุ่งด้วยความเร็วสูง แล้วก็ฟันจิลเลียน และจากนั้นก็บังคับให้นิเกิลบอกสถานที่ที่ซ่อนตัวของหัวหน้าพวกเขาออกมา ไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่าจิลเลียนซะ ในระหว่างที่ความสิ้นหวังมาเยือนทั้งคู่ เปเป้ก็ได้ขว้างระเบิดควันมาทำให้เขาสามารถช่วยจิลเลียนออกมาได้ แต่ที่จริงแล้วนะครับผมมันเป็นแผนของบายอนที่จะปล่อยให้พวกเด็กๆหนีไปได้ บายอนรู้ดีว่ามีใครบางคนสะกดรอยตามเข้ามา และขว้างระเบิดควันมา เขาจงใจปล่อยให้เป็นไปตามนั้น เพื่อที่จะให้พวกเด็กๆนั้นนำทางไปหาหัวหน้าพวกมัน อันนี้ก็เป็นสรุปเหตุการณ์ตอนนี้นะครับผม พวกปีศาจยังเหลืออีกสามตัว มีบายอน โนอัส แล้วก็เลวิสนะครับ กระสุนพิเศษเหลือแค่สองนัด แล้วก็สไนเปอร์เหลือหนึ่งนัดนะครับผม ย้อนอดีตไปตอนที่ลูคัสเผชิญหน้ากับเลวิส เลวิสได้ยื่นข้อเสนอให้ โดยที่เขาจะบอกจุดอ่อนของพวกปีศาจ นั่นก็คือดวงตา และให้เวลาเตรียมการต่อสู้ สิบ นาที และที่สำคัญเขาจะถอดหน้ากากสู้ด้วย ที่เลวิสทำแบบนี้นะครับก็เพราะเขาคิดว่าการล่ามันจะสนุกก็ต่อเมื่อทั้งคู่มีความเป็นตายร้ายดีเท่าๆกัน มาฝั่งของเอมม่าบ้างนะครับผมเขาได้ยื่นข้อเสนอให้เลวิสเหมือนกับที่เลวิสยื่นข้อเสนอให้ลูคัสใน สิบสาม ปีที่แล้ว โดยขอเวลาเตรียมตัว สิบ นาที ที่จริงแล้วนะครับมันเป็นแผนของลูคัสที่ให้ถ่วงเวลานะครับแล้วก็ให้เพื่อนคนอื่นๆกำจัดปีศาจตัวอื่นๆแล้วก็ไปสมทบนะครับแต่ทว่าเลวิสได้รู้แผนทุกอย่างที่เอมม่าคิด และยังรู้อีกว่าปีศาจเพื่อนของตนนั้นมีบางตัวที่ตายไปแล้ว แต่ทว่าเขาจงใจยอมรับข้อเสนอของเอมม่าและจะรออีก สิบ นาที ก็คือเลวิสเขาโหยหาการต่อสู้มากๆเลยนะครับ ถึงเขาจะเสียเปรียบเขาก็ยังไงเขาก็คิดว่าพวกเด็กๆไม่สามารถฆ่าเขาได้อยู่แล้วครับ เขาก็เลยรอไปตามแผนของพวกเด็กๆฝั่งของบายอนนะครับผม เขาก็ได้สะกดรอยตามพวกเด็กๆมา จนรู้ว่าที่ซ่อนของพวกเด็กๆนั้นอยู่ใต้ดิน เขาได้ลงไปข้างล่าง แต่ทุกอย่างนั้นกลับตาลปัตร เพราะนั้นเป็นแผนซ้อนแผนเพื่อจะล่อให้บายอนมายังสถานที่แคบๆ ย้อนเวลามาสักนิดหนึ่งนะครับ แชงแล้วก็เปเป้ได้สู้กับบายอน แต่ฝีมือของมันร้ายกาจมาก แชงจึงเปลี่ยนแผนให้เปเป้นำปืนไปให้โอลิเวอร์ เพราะโอลิเวอร์นั้นมีมันสมองที่ชาญฉลาด และเขาจะต้องรู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป และแชงจะต้านบายอนไว้เอง ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าแชงตายหรือยังนะครับ เพราะว่าเจอแต่เปเป้ กลับมาที่ปัจจุบันนะครับ โอลิเวอร์ได้ใช้ปืนพิเศษนั้นยิงไปที่หน้ากากของบายอนจนแตกออก จากนั้นนิเกิลก็ได้ใช้ปืนยิงไปที่บริเวณใบหน้าของบายอนเต็มๆ ย้อนอดีตของบายอนเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้ว ได้เกิดสัญญาระหว่างสองโลกขึ้น คือการแบ่งโลกทั้งสองออกจากกัน ปีศาจห้ามล่ามนุษย์ และมนุษย์ก็ห้ามล่าปีศาจ เขาและเลวีนะครับก็เป็นหนึ่งในสมาชิกชนชั้นสูงที่อยู่ที่นั่น และได้รับคำสั่งจากราชาให้ทำการสร้างฟาร์มต่างๆขึ้น จากนั้นก็ดูแลปศุสัตว์เพื่อให้เป็นอาหาร หรือก็คือแบบประมาณว่าเป็นพวกชนชั้นสูงที่แบบมีหน้าที่ดูแลฟาร์มจากคำสั่งของราชาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ห้าร้อย ปี เขาได้เบื่อหน่ายกับรสชาติอาหารแบบเดิมๆ ดังนั้นเขาจึงสร้างสวนแห่งความลับนี้ขึ้นมา เพื่อทำให้การล่านั้นสนุก และอาหารก็มีรสชาติอร่อยมากขึ้น ก็คล้ายๆกับมนุษย์บางคนนะครับที่แบบชอบเล่นกับอาหาร ชอบเล่นกับของกินก่อนนะครับ ก็จะทำให้อาหารนั้นมีรสชาติอร่อยมากขึ้น หรือเปล่า บายอนนั้นถูกยิงเข้าเต็มๆใบหน้า แต่นั้นไม่สามารถทำให้เขาตายได้ เขาอาศัยจังหวะนั้นสวนกลับและพุ่งตรงไปเพื่อกำจัดลูคัส และในตอนนั้นโอลิเวอร์ก็รู้ได้ทันทีเลยว่า มันเล็งลูคัสเอาไว้ เขาจึงวิ่งไปขวางทางเพื่อปกป้องลูคัส และในวินาทีนั้นลูคัสก็ได้ใช้ปืนยิงปลิดชีพบายอน แต่นั้นก็ทำให้โอลิเวอร์โดนบายอนเล่นงานก่อนบายอนจะสิ้นใจและตายลงไป หลังจากบายอนได้ตายลงไป เปเป้เลยออกตามหาแช็ค ทุกคนนะครับก็ได้รีบรักษาเพื่อนที่บาดเจ็บ ลูคัสก็คิดอยู่ในใจว่า ตอนนี้เราสามารถกำจัดลอร์ดบายอนได้ก็จริง แต่แผนทุกอย่างผิดเพี้ยนไปหมด พอกำลังหลักของเราบาดเจ็บสาหัส แชงก็ไม่รู้ชะตากรรม และยังเหลือปีศาจที่แข็งแกร่งและก็ร้ายกาจที่สุดอีกหนึ่งตัว ตัดฉากมาที่ฝั่งของโนอาลกันบ้างนะครับ หลังจากที่โนมาได้ตายไป โนอาลก็ได้กินคู่หูของตน และจากนั้นซันดี้ พอลล่า โซเนีย ทั้งสามนะครับก็โดนเล่นงานอย่างหนัก และไวโอเลตซึ่งซุ่มอยู่ใกล้ๆ แต่เขานั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป เพราะเพื่อนนั้นกำลังจะโดนฆ่าตาย จากนั้นขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดปรากฏตัวขึ้น เล่กับพี่ชายนะครับก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Promised Neverland ภาค สาม สองทับสอง ซึ่งเนื้อหาภาค Goldy Pond มันจะยาวมากเลยนะครับอาร์ก็เลยจึงแบ่งเป็น สองทับสอง เริ่มปฐมบทสงครามนะครับ เพราะว่าภาคต่อไปมันจะเป็นเขาจะสู้กับ เลวิสนะครับ ซึ่งมีความยาวมากเลยนะครับ แล้วก็พี่ชายแล้วก็เลก็จะเข้ามาช่วยด้วยนะครับ ตอนที่ผมอ่านนะผมขนลุกมากเลยนะครับ ที่พี่ชายกับเลเข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็เวลเลตก็ยังไม่รู้นะครับว่าสองคนนี้เป็นใครนะครับ เหตุการณ์จะเป็นยังไงมาติดตามช่อง ARK Story แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ ARK Story ได้นะครับ ซึ่งภาคต่อไปเนี่ยก็จะมาเร็วๆนี้นะ ไม่ช้าแบบนี้แน่นอนครับ เพราะว่าทุกอย่างมันลงตัวแล้วนะครับ ทั้งการขายของทั้งอะไรต่างๆที่ ARK ทำนะครับ ก็ขอส่งท้ายหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ARK Story ก็ รบกวนอุดหนุนช่อง ARK หรือว่ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ARK Story ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ